หากมีจิต ที่คิดร้าย มองอะไร ก็ติดลบ ถ้ามีจิตสงบ เห็นอะไร ก็เป็นธรรม ถ้ามี จิตใจสูง ทำการใด ก็เลิศล้ำ หากมี จิตใจต่ำ ทำอะไร ก็เลวทราม